สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มามาพี่น้อง นี่นะคะ จัดหนักจัดเต็มนะ ผัดหมูป่าบ้าน Bai Buriram นี่แหละพี่น้องว้าย กินตามภาษาค่อยนี่แหละ ผัดเผ็ดหมูป่านะคะ แซ่บแซ่บคือเก่านะคะ มีอะไรก็กินนะคะ มีกระชายนะคะ พริกไทยกับใส่พริกไทยดำล่ะพี่น้อง ข่อยบ่มีพริกไทยสดพี่น้องข่อยก็ใส่พริกไทยดำนะคะ นี่นะคะ ใส่พริกหวานนะคะ ใส่มะเขือนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูตำนะคะเพื่อนอืม ที่บอกให้ มันแซ่บมันแซ่บพี่น้องเอ้ย มันแซ่บอีหลีนะคะ ผัดเผ็ดหมูป่าบ้าน Bai Buriram นี่พี่น้องใครอยากกินก็มาเด้อ อร่อย แซ่บ เผ็ดจัดจ้านอร่อย มา เว้าหลายใหญ่ห่าง อืม หอมใบมะกรูดนะ หอม ต้นหอมนะคะ หอมกระชายพี่น้อง อืม อร่อย มามา คนอย่าง Bai Buriram อยากกินอะไรต้องได้กินนะเพื่อน บ่มีก็สรรหามาพี่น้อง บ่มีก็สรรหาเอา อืม ผัดเผ็ดต้องใส่พริกเยอะๆพี่น้อง นี่ใส่พริกขี้หนูเยอะมากนะพริกขี้หนูเล็กนะเพื่อนพริกขี้หนูเล็กนะ ตำกับกระเทียมพี่น้องพี่ใบใส่เยอะมากนะ แต่มันบ่แดงพี่น้องอืม อืม แซ่บคือเก่า บ่แดงก็แซ่บคือเก่าพี่น้องอืม เพราะว่ามันเผ็ดถ้าเมื่อใดผัดพวกนี้นะเพื่อน ถ้าผัดบ่เผ็ด มันไม่ใช่ผัดเผ็ดเลยพี่น้อง และมันจะรสชาติมันจะไม่ได้นะเพื่อน ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดเป็ดอะไรเงี้ยเพื่อนมันต้องเผ็ดนะเพื่อนถ้าบ่เผ็ดมันสิ อืมบ่แซ่บ อืม อืม ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆจังสิแซ่บอืม อืม ไข่ดาวสองใบนะคะ ไข่ดาวสองใบนะคะ มีใบเดียวบ่พอพี่น้องเอ้ยต้องกินสองใบพุ่นละจังสิอยู่ อืม เดี๋ยวมื้อหลังนะคะเพื่อนผัด ผัดปลาสวายด้วยพี่น้อง ผัดผัดเผ็ดปลาสวายเนาะแต่จะทอดก่อนเนาะทอดปลาสวายทอดก่อนเนาะตำคล้ายๆผัดปลาดุกนั่นเพื่อน แล้วก็จะผัดแบบนี้แหละคือสิแซ่บพี่น้องอืม อืมอร่อยมาก